F สิบเจ็ด Fighter Jet ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนา ฟารัสลบสิบเจ็ด ถึงได้รับความสนใจขนาด ให้หลายประเทศกำลังหันมาจับตาเจ้าเครื่อง จะด้วยปีกที่ถูกปรับให้มีพื้นที่รองรับการติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอากาศ หรือแม้แต่ระเบิดนำวิถีแบบอัจฉริยะ เดิมเร็วได้หนึ่งหรือสองเร็ว ตกรัศมีการปฏิบัติการใกล้กว่า เอฟ เอ ห้า นักบินสามารถปรับการได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นที่ท่าน หรืออาวุธนอกจากนี้ยังติดตั้ง Helmet Mount Display ที่นักบินเล็งเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะไปยังทิศทาง ดินถือเป็นก้าวกระโดดที่ช่วยให้ เอฟ เอ ห้า รุงรักษาที่ต่ำเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ กระทั่งการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดต่อกับ แต่ เอฟ เอ ของ และสนับสนุนจากพันธมิตรด้านเทคโนโลยีตะวัน ปล่อยนำวิถี เอ ไอ เอ็ม ยังรองรับระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม รวม อาวุธนำวิถีฝ่ายตรงข้าม ภัยคุกคาม หลายกองทัพ และการสนับสนุนระยะยาว ทันสมัย ดูดุดันสมกับเป็นเครื่อง เอฟ เอ ห้าสิบ เค เอฟ สิบเจ็ด Fighter ที่ต้องการเครื่องบินรบอเนกประสงค์ ขอบคุณทุกคนที่ DriverXcar ของเราไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่เราไม่ว่า